ค่ะ หลังจากนั้นก็ ใส่ปูลงไปเลย เออ ค่ะทุกคนมีมะละกอ นี่มะละกอ เดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ คนละลูก คนที่นี่นะคะ ความรู้สึกเหมือน เอ่อ เขาไม่ค่อยกลัวกันเท่าไหร่อ่ะทุกคน
Madame Aum Channel.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Madame Aum Channel ช่องที่จะทำให้ทุกคนนะคะ ได้รู้จักเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ และก็รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่อ้ำจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันค่ะและก็ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ อ้ำจะทำอาหารนะคะ ไปฝากเพื่อนที่น่ารักของอ้ำนะคะสองคนนะคะ เพราะว่าลูกเขานะคะได้ติดโควิดนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้อ้ำจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินชมเมืองที่อาราว แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ถึงสถานการณ์โควิดที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ซึ่งบอกเลยค่ะว่าโอ้โห คนติดโควิดกันนะคะ สามหมื่น กว่าค่ะ ทุกคนค่ะ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้ชีวิตกันยังไงที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะอ้ำมีปูนะคะ เป็นปูสดนะคะ ที่อ้ำเอาไปนึ่งแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ เดี๋ยววันนี้อ้ำจะเอามาแกงปูนะคะ ให้เพื่อนเพื่อนอ้ำนะคะ ทั้งสองคนนะคะ เพราะว่าพวกเขานะคะชอบกินอาหารทะเลมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้อ้ำจะแกงเป็นสไตล์แกงใต้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำนี้มันง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเอาปูมาล้างทำความสะอาดมันก่อนนะคะ นี่เป็นปูที่อ้ำนะคะ ได้เอาออกจากช่องแข็งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ รอเอาไว้จะทำ แกงให้เพื่อนนะคะ ทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำปูนะคะ มาสับเป็นชิ้นๆนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนค่ะและเราก็ได้มาแล้วนะคะ ปูนะคะ ที่เราได้หั่นเป็นชิ้นๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปูนะคะ ไปแกงทั้งเปลือกเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งหม้อแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่กะทิอีกนะคะ เดี๋ยวน้ำจะเยอะเกินไปมันก็จะไม่อร่อยนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนและนี่นะคะ เป็นพริกแกงที่อ้ำจะใช้วันนี้นะคะ เป็นพริกแกงสำเร็จรูปนะคะ พริกแกงเผ็ดนะคะค่ะพริกแกงตัวนี้เป็นพริกแกงที่อ้ำเอาไปแช่แข็งเอาไว้นะทุกคนมันเก็บได้นานมากเลยนะ นี่นะคะ ใส่สักประมาณสัก สอง สองสามช้อนโต๊ะทุกคน อั้มเป็นคนกินเผ็ดอะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกะปินะคะ แม่ประนอมนะคะ ค่ะ และนี่นะคะเราจะใส่กะปินะคะ ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นกะปิแกงนะคะ ทุกคนค่ะ อืม แล้วก็คนให้ กะปิแล้วก็พริกแกงละลายดีนะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่า ปรุงรสแล้วก็ใส่ปูแล้วก็ตามด้วยกะทิกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาปรุงรสกันเลย ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้เนาะ เกลือ น้ำปลา อืม และนี้นะคะ เป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ อืม ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ทุกคน อืม ตามด้วยผงนัวอายิโนโมโตะนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้พอนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ ใส่ปูลงไปเลย เออ และวันนี้มีน้องโอลิเวอร์อยู่ด้วยนะ
บัตแมน
<laughs> โอลิเวอร์บอกเหม็นนะคะทุกคน อืม เหม็นอะไรของอร่อย โอเคนะคะ พอมันเดือดได้ที่แล้วเราก็จะเติม นี่ค่ะ กะทินะคะ อร่อยดี เติมไปเลยค่ะ โอ้ทุกคน กระเด็นกระดอน เติมไปเลย แล้วเราก็จะคนมันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอมันเดือดก็คือแบบเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วทุกคนน่ากินไหม แกงปูใต้สไตล์มาดามอ้ำ ทุกคนก่อนที่พวกเรานะคะจะเอาแกงปูนะคะ ไปให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวอ้ำขอแวะร้านตุรกีนะคะ ไปหาซื้อของเพิ่มเติมสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่ร้านตุรกีมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้อ้ำอยู่ที่หน้าร้านตุรกีนะคะ ร้านที่อ้ำเคยมานะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า จะมีของอะไรกันบ้างนะ นี่นะคะ ผลไม้ มีน้องหมาด้วยนะคะ นี่เราเจออันนี้ค่ะทุกคนค่ะส้มโอนะคะ เอาส้มโอไปฝากเพื่อนดีกว่าเนอะลูกเนาะ
เดี๋ยวหนู
ค่ะทุกคนมีมะละกอ นี่มะละกอ เดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ คนละลูก นี่นะคะ เดี๋ยวเอาผักชีไปฝากเพื่อนคนละแพ็คดีกว่ามีผักชีด้วย ค่ะมีมาม่าเดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ วันนี้มีพวกผักอะไรไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนสงสัยว่าไม่ใช่วันลงของนะคะเดี๋ยวเรามาดูขนมให้เด็กๆกันดีกว่าค่ะเอาอะไรครับ
เรียวเอาอะไรหวานได้เหรอ
อ่ะไปดูให้เพื่อนด้วยเดี๋ยวไป
ให้เพื่อน
เอาอะไรครับลูก
นะ
อือหือหนึ่งคนชอบกินชิปนะคะเดี๋ยวซื้อชิปไปฝากเขาสักหน่อย ชิปถุงนี้ ปาปริก้า
ทานหู
อุ้ยหวานหวานมากคนทุกคนมีป๊อกกี้ด้วย ป๊อกกี้ นี่ขนมนี้น่ากินลูก เอาขนมนี้เนาะให้คนละถุง
อืม
โอ
มีเลียด้วยเหรอ
้ขนมนี้เราชอบกินกันโอเค
โอเลียกินด้วยโอเลียเอาด้วย
จ้ะเอาแล้วครับให้ลูกแล้วครับ
จริงเหรออันไหนของโอเลีย
จ้ะคนละหนึ่งคนละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อันของโอเลีย
จ้ะ ได้ของเล่นนี้ให้เด็กนะลูกเนาะคืออะไรลูกโอลิ ไม่รู้อะมี
ไม่รู้มันเป็นเอ็มไอเยอร์
ของเด็ก เออเด็กของผู้หญิงกับเด็กผู้ชายโอเคเดี๋ยวเรามาจ่ายตังค์กันนะคะค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาของไปฝากเพื่อนๆกันนะคะแต่ว่าเราแค่เอาของไปวางที่ข้างหน้าประตูเท่านั้นนะคะเพราะว่าเป็นการเซฟทั้งสองฝ่ายนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ค่ะและก็ตอนนี้นะคะพวกเราได้เอาของนะคะไปส่งให้กับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับโอลี่ครับ
อ้าว
อ่าเดี๋ยวพวกเรานะคะจะพาทุกคนนะคะไปเดินเล่นซื้อของและก็ไปดูว่าคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะในช่วงสถานการณ์โควิด นี่ก็เป็นรถเมล์นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน ค่ะ ถ้าจะพูดถึงสถานการณ์โควิดที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ถามว่า คนที่นี่นะคะ ความรู้สึกเหมือน เอ่อ เขาไม่ค่อยกลัวกันเท่าไหร่อ่ะทุกคน อืม เขาจะชิลกว่าบ้านเรานะคะ ถ้าอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ค่อยจะใส่หน้ากากกันเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเข้าแบบตามร้านอาหารหรือว่าไปซื้อของอะไรเงี้ย เขาก็จะใส่หน้ากากอยู่ อืม จ๋าลูก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ center นะคะ ที่อาราวนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะคนที่นี่ค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบ ปกติมาก
ซึ่ง
ช่วงนี้นะคะ ทุกคนเด็กติดกันเยอะมากจริงๆค่ะ ที่โรงเรียนนะคะ ทั้งคุณครูแล้วก็เด็กนะคะ ที่ห้องโอลิเวอร์เองก็ติดไปแล้วนะคะ สองคน แล้วก็ได้หยุดการเรียนไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็เพิ่งจะกลับมาเรียนใหม่นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีเพื่อนอ้ำนะคะ ที่ลูกๆเขาเป็นนะคะ เอ่อ เพื่อนๆอ้ำก็บอกว่าลูกของเขาก็ไม่ได้มีอาการรุนแรงมากนะคะ สำหรับเด็กนะ แต่ส่วนเขาเองก็ยังไม่ได้ติดนะคะ ยังถึงถึงว่าจะอยู่กับลูกแต่ก็ยังไม่ได้มีอาการติด เชื้อแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน นั่นเลยค่ะ น้ำก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน้องโอลิเวอร์จะ ติดไหมนะคะ ค่ะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าร้านค้านะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็เปิดให้บริการปกตินะคะ ทุกคน แต่พวกเราต้องสวมใส่หน้ากากก่อนเข้านะคะ ครอบครัวของอ้ำนะคะ จะซื้อของนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งทุกคน ก็คือจะซื้อแบบว่าตุนไว้เลยนะคะ ครั้งเดียวแล้วก็นั่นแหละค่ะ กินใช้กันหนึ่งอาทิตย์นะคะ จะไม่ค่อยออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะคะ นานๆครั้งนะคะ ถ้าแบบว่าของขาดจริงๆถึงจะออกนะคะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ที่สวิตนะคะ เขาก็เริ่มเซลล์แล้วด้วยทุกคน มันก็ไม่ได้เริ่มแหละ คือเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเซลล์กันแล้วทุกคน ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของถูก ใครอยากจะมาช็อป ที่สวิตก็มาได้นะคะ ช่วงนี้นะ นั่นเลยค่ะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ใครมาสวิตให้ใส่หน้ากากตัวนี้นะ เลิศ เห็นไหมคนเยอะคลึกคลื้นเลย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อ้ำได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเดินเล่นที่อาราวมานะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ มีแดดก็เลยเออรีบออกนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าชีวิตตอนนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นยังไงนะคะ อืมก็ เรื่องอาหารการกินนี่ต้องขอบอกเลยนะคะ เหมือนเข้าสู่โหมดปกติทุกคนไม่ขาดแคลนนะคะ ไม่เหมือนกับช่วงแรกๆที่มีโควิดนะคะ ที่แบบว่าพวกเรานะคะ ต้องแย่งกันซื้อทิชชู่หรือว่า ไอแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยทุกคนแล้วก็ของแพงเนาะช่วงนั้นอะแล้วก็ตอนนี้ผ่านมานะสามปีแล้วจะสามปีแล้วใช่ไหมก็ทุกอย่างก็ของอะไรก็ปกติมีครบหมดเลยนะคะหน้ากงหน้ากากนะคะเจลล้างมืออ่าอาหงอาหารนะคะไม่ขาดเลยค่ะทุกคนมีครบหมดเลย อ่าแล้ว เหมือนสภาพจิตใจนะตอนนี้เหรอ อ้ำก็คิดว่าเหมือนคนเขาเริ่มพอแล้วนะทุกคนนะเพราะว่ามันนานแล้วอะเนาะไอ้โควิดนี่มันก็กลายพันธุ์กลายพันธุ์กลายพันธุ์แบบว่าเรื่อยๆอะจนเราไม่ยังไม่รู้เลยว่ามันจะสิ้นสุดหรือว่าจบตอนไหนใช่ไหมแล้วตอนนี้มันมีโอไมครอนใช่ไหมอืม ที่นี่อ่ะบอกเลยว่าเอ่อก็เด็กมันยังไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะทุกคนมันก็เลยแบบว่ามันติดกับเด็กอ่ะค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะช่วงนี้เนาะอืมเด็กอ่ะจะพามาจากโรงเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าครูติดบ้างแล้วก็เด็กก็กลับมาบ้านบ้างแล้วก็ทำให้พ่อแม่ติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าลามไปเนาะมันก็เลยแบบนั่นแหละค่ะทำให้จำนวนการติดโควิดนี่ค่อนข้างจะเยอะอ้ำคิดว่านะสุดท้ายแล้วอ่ะมนุษย์ก็คือมนุษย์ทุกคนมนุษย์ก็มีความรู้สึกนึกคิดมีความ มี limit ของในอารมณ์ของตัวเองทุกคนเนี่ยนะทุกคนนะซึ่งบางทีการใช้ชีวิตเนี่ยถ้ามันแบบว่า มันมีกฎเกณฑ์ที่มันเยอะมากไปเนี่ยคนเรามันก็จะแบบว่าแบบเอ้ย ฉันอยากจะแหกกฎอะไรอย่างงี้บ้างเนาะเพราะว่ามันทำให้ชีวิตเรามัน ไม่มีความสุขอะทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบว่ามีการยืดหยุ่นอะไรบ้างอะนะคะแต่ด้วย สถานการณ์ที่มันรุนแรงนะตอนนี้เกี่ยวกับโรคระบาดเนี้ยไอการป้องกันตัวเองหรือว่าการที่เราไม่แบบ ไปอยู่ในที่ที่แบบว่ามีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ช่วยป้องกันตัวเองได้เยอะเลยนะคะก็อ้ำคิดว่านะคะ เราควรที่จะทำอะไรให้มีสตินะคะตั้งอยู่ในสติไม่แบบว่าวิตกกังวลมากจนเกินไปนู่นนี่นั่นนะคะเพราะมันจะทำให้เราอ่ะจิตตกทุกคนยิ่งอากาศก็หม่นหม่นมัวมัวหมองหมองแล้วเนาะแล้วมาแบบว่ามาเครียดเรื่องนี้อีกอ่ะมันทำให้แบบว่าเฮ้ยชีวิตเราไปต่อไม่ได้นะทุกคนนะความรู้สึกของอ้ำก็คือแบบว่าเฮ้ยเราต้องป้องกันตัวเองแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าอุ๊ยจับนู่นจับนี่ไม่ได้กลัวไปหมดนู่นนี่นั่นเนาะคือ ไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็กลัวกลัวไปหมดอ้ำว่ามันทำให้เราเป็นจะเป็นโรคประสาทได้เนาะเออสุดท้ายแล้วก็คิดว่าเนาะคนเรามันก็ต้องแบบ เกิดมาใช้ชีวิตยังไงก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นอ่ะให้มันปกติแต่แค่เราต้องระวังตัวอะไรอย่างเงี้ย เออป้องกันตัวเองให้ให้ดีที่สุดสุดท้ายนี้อ้ำก็ขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยนะคะจากโรคโควิดโรคระบาดตัวนี้เนาะค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่าก็อ้ำก็ขอฝากนะคะ ช่อง Madame Aum Channel นะคะ ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ให้อ้ำได้เข้าสู่พัน sub ไวๆนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะอืมเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ รอชมนะคะว่าจะพาทุกคนไปที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อที่คุณนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Madame Aum Channel ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย